กองทุน Alpha จริงๆแล้วนะคะเป็นการพัฒนาที่ต่อยอดมาจาก Advisory ในช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมา เราพบว่า Solution ที่ถูกต้องสำหรับที่จะบริหารความมั่งคั่งในเงินก้อนใหญ่ของท่าน ควรจะเป็น Solution ที่สามารถที่จะสะสมเพิ่มมูลค่าเงินลงทุนให้ท่านอย่างสม่ำเสมอในระยะยาว ผลตอบแทนไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องตื่นเต้น เพราะเราไม่มีความตั้งใจที่จะเอาเงินก้อนใหญ่ของท่านไปกระจุกตัวลงทุนในหุ้นไม่กี่ตัว หรือลงทุนในบางประเทศ หรือกระจุกตัวในธีมการลงทุนย่อยๆนะคะ ความระมัดระวังในการลงทุนก้อนใหญ่ตรงนี้หมายถึงว่าเราจะต้องมีการกระจายความเสี่ยงที่เหมาะสม หน้านี้นะคะในในหนึ่ง portfolio เรามีการกระจายการลงทุนในจำนวนกองทุนถึงมากกว่า สิบ กองทุน และแทบจะไม่มีกองทุนไหนเลยนะคะ ยกเว้นตัว core ที่เราจะจัดน้ำหนักให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหลักการสำคัญของเงินก้อนใหญ่คือการกระจายความเสี่ยง ผลตอบแทนต้องมีสม่ำเสมอ แต่สิ่งที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จรักษาความมั่งคั่งในระยะยาว คือการบริหารจัดการความเสี่ยง รวมทั้งระดับขาดทุนที่ในบางครั้งตลาดหรือสถานการณ์เศรษฐกิจอยู่ตรงข้ามกับเรา เพราะฉะนั้นผลขาดทุนระยะสั้นในช่วงเวลาเป็นไปได้ แต่ทำยังไงที่จะควบคุมมันให้เรายังทนถือในลักษณะของ long term investment ได้นะคะที่ผ่านมา K Alpha Wealth Strategy จะเป็นคำแนะนำแบบนี้ แล้วในแต่ละครั้งที่ท่านจะติดตามคำแนะนำของเรา หรืออยากจะทำตามคำแนะนำของเราก็จะต้องมีการซื้อขายกองทุนอยู่ในระดับ สิบ กองทุนขึ้นไปนะคะ ก็เป็นที่มาที่กองทุน Alpha เกิดขึ้นมาก็จะเป็นส่วนที่สนับสนุนในเรื่องของการทำให้คำแนะนำของเราเกิดเป็นผลที่ทำให้ผลงานของเราไปสู่กระเป๋าของท่านอย่างจริงจังนะคะ เราลองมาไล่กันดูว่าแต่ละท่านน่าจะเหมาะกับทางเลือก หนึ่ง สอง หรือ สาม เราเริ่มจากทางเลือกที่หนึ่งก่อนนะคะ หลายๆครั้งที่เราไปพบลูกค้าแล้วเราก็พบว่าท่านมีภาระหน้าที่ในการบริหารความมั่งคั่งของตัวเอง หลายท่านต้องดูแลเงินของครอบครัวด้วย แต่ท่านไม่มีเวลาเลย ไม่มีเวลาที่จะ ให้ private banker ทำนัดไปอัปเดตสถานการณ์ไปให้คำแนะนำการลงทุน เพราะฉะนั้นหลายท่านก็เราก็มักจะให้คำแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นก็เลือก core portfolio แล้วจบที่กองทุนเดียวนะคะ นั่นแปลว่าท่านสนใจในเรื่องของเป้าหมายการลงทุนระยะยาว แต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาเพียงพอที่จะมารับข้อมูลหรือว่ามาทำรายการซื้อขายตัดสินใจตัว Satellite Portfolio เพราะฉะนั้นใน option แรกก็จะเป็นของการที่นักลงทุนเลือก Core Portfolio กองใดกองหนึ่ง จากนั้นเนี่ย ก็สามารถที่จะอยู่กับกองทุนนั้นไปจนกว่าเป้าหมายจะเปลี่ยน ซึ่งปกติเป้าหมายในเรื่องของการลงทุนทั้งผลตอบแทนและความเสี่ยงไม่ได้เปลี่ยนบ่อยนะคะ โดยเฉลี่ยก็อาจจะ ห้า ปีหรือบางทีก็ไม่เปลี่ยนเลยนะคะ จากนั้นก็จะมาที่ทางเลือกที่สองและสาม ทางเลือกที่สองที่สามก็จะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่แน่นอนต้องมีคอเพื่อตอบเป้าหมายระยะยาว แต่ในขณะเดียวกันก็มีความสนใจและตื่นเต้นในการที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องการลงทุนในระยะสั้น แล้วก็มีเวลาเพียงพอที่จะเลือกสรรกองทุนจัดน้ำหนักการลงทุนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ เพราะฉะนั้น core และ satellite ในในทางเลือกที่สองที่สามอันนี้จะตอบโจทย์สำหรับกลุ่มนักลงทุนที่ สนใจในภาพระยะสั้นด้วยนะคะ ต้องการผลตอบแทนส่วนเพิ่มให้กับการลงทุนของตัวเองด้วย แต่ความแตกต่างก็คือถ้าบรรทัดที่สอง เป็นบริการปัจจุบันที่ท่านต้องมีเวลาพูดคุยกับ private banker ของเรา และนำ private banker ของเราก็จะนำคำแนะนำที่อาจจะเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ มีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อกองทุนบ้าง มีการสลับสับเปลี่ยนน้ำหนักบ้าง นั่นหมายถึงตัวท่านจะต้องมีเวลารับข้อมูล พิจารณาข้อมูล ทำรายการซื้อขายด้วยตัวเอง อันนั้นสำหรับบรรทัดที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่จะ มีความชื่นชอบในแง่อยากตัดสินใจเอง อยากฟังข้อมูลข่าวสาร enjoy ในการพูดคุยเรื่องสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุนชอบตัดสินใจ ก็ต้องเรียนว่ายังเหมาะกับบริการณปัจจุบันของเราอยู่นะคะ เป็นเป็นส่วนของบรรทัดที่สองแต่กองทุน ALPHA ซึ่งเป็นการยกระดับบริการในบรรทัดที่สองขึ้นมาเป็นรูปแบบของกองทุนรวมนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่สนใจทั้งตอบโจทย์เป้าหมายระยะสั้น แล้วก็สนใจที่จะเห็นการปรับเปลี่ยนสัดส่วนการลงทุนเพื่อให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ตลาดและสถานการณ์ทางเศรษฐกิจระยะสั้นด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาสลับสับเปลี่ยนกองทุนหรือว่าสลับสับเปลี่ยนน้ำหนักการลงทุนด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นกองทุน ALPHA ก็จะมาตอบโจทย์ ในเรื่องนี้นะคะ กองทุน ALPHA ก็จะมีสภาพคล่องทุกวันทำการ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะเติมเงินลงทุนไปได้เรื่อยๆสำหรับการเลือกกองทุนนะคะ ในช่วงแรกเราตั้งใจจะนำเสนอสองโมเดลก่อนนะคะ ก็คือสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางและ รับความเสี่ยงได้สูงนะคะ เมื่อท่านเลือกสรรตัวกองทุนที่เหมาะกับท่านได้แล้ว ท่านสามารถที่จะเติมเงินไปได้เรื่อยๆ หน้าที่ในการตัดสินใจ หน้าที่ในการสลับสับเปลี่ยนกองทุนมอบให้เป็นหน้าที่ของเรานะคะ